ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมาอธิบายอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบไม่ถาวรนะครับ กับผมนายเฉลิมรักลูกรบนะครับ
กับผมนายปัญญากรโรจนปานนะครับ
เป็นนักศึกษาสาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์วุฒินาถวรรณสวัสดิ์กุลนะครับ เนื่องจากเส้นใยแก้วนำแสง ภายในทำจากแก้วที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเล็ก ดังนั้นจึงต้องใช้ผู้ชำนาญและเครื่องมือหรืออุปกรณ์การเชื่อมต่อสำหรับในการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มความยาวของเส้นใยแก้วนำแสง สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 วิธี คือ 1. แบบถาวร 2. แบบไม่ถาวร ซึ่งวันนี้พวกเราจะนำเสนออุปกรณ์เชื่อมต่อแบบไม่ถาวร
สำหรับแบบไม่ถาวร เป็นการเชื่อมต่อเส้นใยแก้วให้มีความยาวเพิ่มเติม โดยทำการเข้าหัวคอนเนคเตอร์กับสายเดิม และสายเส้นใหม่ที่มีความยาวเพิ่มออกไป จะเป็นลักษณะของการยึดเกาะเส้นใยแก้วนำแสงเข้าด้วยกัน
หัวเชื่อมต่อ connector ปัจจุบันผลิตมากมายหลายแบบ ซึ่งการเข้าหัวและนำไปใช้ก็แตกต่างกันไป โดยแบ่งออกเป็นลักษณะของหัวดังนี้ 1. หัวต่อแบบ ST หรือ ST Connector Fiber Optic เป็น connector ที่ถูกนำมาใช้งานสำหรับสาย Fiber Optic ชนิด Single Mode และ Multi Mode มากที่สุดโดย connector ประเภทนี้มีอัตราการสูญเสียกำลังแสงเพียงแค่ไม่เกิน 0.5 เดซิเบล เท่านั้น วิธีการเชื่อมต่อก็เพียงสอดเข้าไปที่รู connector แล้วบิดตัวเพื่อให้เกิดการล็อกตัวขึ้น เพิ่มความทนทานทำให้ไม่เกิดปัญหาเนื่องจากการสั่นสะเทือน ถูกนำมาใช้กับระบบแลนและหับ 2. หัวต่อแบบ SC หรือ SC Connector Fiber Optic ออกแบบโดย AT&T สำหรับการเชื่อมต่อ Fiber Optic ภายในอาคารสำนักงาน ซึ่งเครือข่ายแลนชนิดนี้เหมาะสำหรับงานที่ต้องถอดเปลี่ยน connector อย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจความแน่นหนาของ connector
3. หัวต่อแบบ FC หรือ FC Connector Fiber Optic ได้รับการออกแบบโดย NTT ของญี่ปุ่น ที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่น รวมทั้งสหรัฐและยุโรป ส่วนมากคอนเนคเตอร์แบบนี้จะถูกนำไปใช้งานทางด้านเครือข่ายโทรศัพท์ เนื่องจากคอนเนคเตอร์แบบนี้อาศัยการขันเกลียวเพื่อยึดติดกับหัวปรับ ข้อดีของคอนเนคเตอร์ประเภทนี้ได้แก่การเชื่อมต่อที่แน่นหนา แต่ข้อเสียคือการเชื่อมต่ออาจต้องเสียเวลามาก 4. หัวต่อแบบ LC หรือ LC Connector Fiber Optic เป็นหัวเชื่อมต่อที่ใช้งานง่าย สะดวก ราคาถูก มีทั้งแบบโหมดเดี่ยวและหลายโหมด มักใช้สำหรับการรับส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูงมาก หรือเชื่อมต่ออุปกรณ์ทางแสงภายในองค์กร มีขนาดหน้าตัด 9/125
การเชื่อมเส้นใยแก้วนำแสง ในปัจจุบันการเชื่อมเส้นใยแก้วนำแสง มีมากมายหลายแบบ เพื่อสำหรับการต่อระยะสาย Fiber Optic ให้ไกลตามความจำเป็น ซึ่งแบ่งเป็นแบบที่ใช้หัวต่อซึ่งสะดวกต่อผู้ใช้ และแบบหลอมละลายที่ให้ความแม่นยำและให้ค่าลดทอนสัญญาณที่ดีที่สุด โดยทั่วไปการเชื่อมต่อต้องการคุณสมบัติที่แข็งแรงทนทาน เมื่อใช้งานทำให้เกิดสูญเสียของแสงต่ำและมีราคาถูก และวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการเชื่อมต่อวิธีหลอมละลาย หรือ Fusion Splice เป็นการหลอมละลาย core ของ Fiber Optic ให้เชื่อมต่อกันทำให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด การเชื่อมด้วยการหลอมนั้นจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเข้าช่วยนั้นคือเครื่องมือ Fusion Splice ซึ่งเป็นหลักการทำงาน อาศัยความร้อนเป็นหลักในการเชื่อมปลายสายทั้งสองเส้นเข้าด้วยกัน ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำการใช้งานเครื่อง Fusion Splice นะครับ
ครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
การเชื่อมต่อสายไฟเบอร์แบบ Fusion Splice เครื่องมือที่ใช้เชื่อมต่อสายไฟเบอร์แบบ Fusion Splice คือ ชุดเครื่องมือ Professional Fusion Splicer Set หรือ UF 2842 ขั้นตอนการเชื่อมต่อสายแบบ Fusion Splice นำสายไฟเบอร์เข้าไปยัง Rack Mount Drawer ปอกแจ็คเก็ตยาวประมาณ 1.5 เมตร ปอก loose tube ประมาณ 1 เมตร ทำความสะอาดเส้นใยแก้วด้วย white paper ชุบแอลกอฮอล์นำ Splice Protector Sleeve สวมเข้ากับสาย pigtail ปอกสาย pigtail ยาวประมาณ 30 มิลลิเมตรด้วยคีม fiber stripper เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษ white paper ชุบแอลกอฮอล์นำสาย pigtail มาทำการตัดด้วยตัวตัด Manual Pro Cleaver โดยวางให้ buffer อยู่ที่ประมาณ 15-20 มิลลิเมตร นำสาย pigtail วางบน sheet clamp ของเครื่อง Fusion Splice โดยวางปลายเส้นใยแก้วอยู่กึ่งกลางของอิเล็กโทรด จากนั้นทำการปอก coating ของสายไฟเบอร์ Outdoor Indoor ปอกยาวประมาณ 30 มิลลิเมตรด้วยคีมปอกสาย fiber stripper เช็ดทำความสะอาดด้วยกระดาษ white paper ชุบแอลกอฮอล์แล้วตัดปลายแก้วด้วยตัวตัด Manual Pro Cleaver โดยวางให้ coating อยู่ที่ประมาณ 15-20 มิลลิเมตร นำสายไฟเบอร์ที่ตัดแล้ว วางบน sheet clamp อีกด้านของเครื่อง Fusion Splice โดยวางปลายเส้นใยแก้วให้อยู่กึ่งกลางของอิเล็กโทรด เช่นเดียวกันกับสาย pigtail ปิดฝาครอบของเครื่อง แล้วกดปุ่มเซตเพื่อทำการ splice รอประมาณ 8 วินาที เมื่อเครื่องทำการ splice เรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม reset เพื่อทดสอบแรงดึงของจุดต่อ splice เปิดฝาครอบเครื่อง จากนั้นเลื่อน Splice Protector Sleeve มาครอบตรงจุดต่อ Splice แล้วนำไปอบในช่องฮีเตอร์ด้านบนของตัวเครื่อง กดปุ่ม Heat เพื่อทำการอบ Protector Sleeve รอประมาณ 30 วินาที หรือรอจนกว่าไฟแสดงสถานะ Heat จะดับลง เมื่อ Heat เสร็จเรียบร้อย ให้นำสายออกมาวางบน Cooling Tray ทำการ Splice ตามขั้นตอนเดิมจนครบทุกคอนำสายที่ Splice แล้ว มาจัดเรียงลงใน Splice Tray และเสียบต่อเข้ากับ Adapter Snap in Plate ให้เรียบร้อย โดยเรียงสีตามมาตรฐาน ANSI TIA 598 เท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนการ Fusion Splice นำ Rack Mount Drawer ไปติดตั้งบนตู้ Rack
ครับ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สามารถรับชมคลิปสาระต่างๆ มากมายภายในช่องของเราได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ